โจ๊กถ่ายแล้วนะ
หายแล้วเหรอ สวัสดีครับ พบกับรายการ LMI Station สำหรับ อี พี นี้พบกับผมณัฐพรก่อเกิดวงศ์หากจะพูดถึงการเล่นเกม คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เสียเวลา เสียสุขภาพ ไม่มีประโยชน์ แต่หากในปัจจุบันใครจะไปคิดว่าการเล่นเกมจะสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงจนถึงหลักล้าน และได้รับการบรรจุในกีฬาซีเกมและเอเชียนเกมทำให้เหล่าเกมเมอร์ผันตัวเองจากเกมเมอร์มาเป็นนักกีฬา E-sport กันอย่างมากมาย และใน อี พี นี้เราจะมานำเสนออาชีพนักกีฬา E-sport สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจสามารถรับชมได้ในตอนอาชีพนักกีฬา E-sport ครับ กีฬา E-sport คือการแข่งขันกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับการแข่งขันวิดีโอเกม ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมทั่วโลก มีการสร้างกฎกติกาขึ้นมาให้เป็นระบบสากล โดยการแข่งขันประกอบไปด้วยนักกีฬาอุปกรณ์กีฬา เช่น เมาส์ หูฟัง คีย์บอร์ด ใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือ และใช้โลกไซเบอร์เป็นโลกแห่งการแข่งขัน แบ่งการแข่งขันตามประเภทของวิดีโอเกม เช่น เกมวางแผนการรบ เกมต่อสู้ เกมอินดี้ มีสามระดับคือ มือสมัครเล่น กึ่งอาชีพ และมืออาชีพ รวมถึงมีรายการแข่งขันและลีกต่างๆ เช่นเดียวกับกีฬาทั่วไป และจะมีเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะเช่นเดียวกัน การจะเป็นนักกีฬาหรือเป็นอาชีพได้ ต้องมีทักษะและการฝึกฝนจนชำนาญ คนที่สนใจจะเป็นนักกีฬา E-sport นอกจากจะต้องเล่นเกมเก่งแล้ว ต้องมีทักษะ มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา เพราะต้องมีการซ้อม การฝึกฝน รวมถึงหาโอกาสให้ตนเอง โดยการลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพื่อพัฒนาฝีมือในการเล่นเกมของตัวเองให้สูงขึ้นอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่สนใจในกีฬา E-sport การเป็นนักกีฬา E-sport ไม่จำกัดว่าจะต้องจบการศึกษาในระดับใด หากคุณสนใจ คุณก็สามารถเป็นนักกีฬา E-sport ได้ แต่หากคุณต้องการเรียนให้ตรงสาย ปัจจุบันมีสถาบันที่ให้ความรู้ด้าน E-sport ทั้งด้านการบริหารและการพัฒนาเกมมากมาย ซึ่งคุณสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนมาใช้กับการทำงานได้จริง การลงทุนของนักกีฬา E-sport สิ่งแรกที่นักกีฬา E-sport ต้องลงทุนเองในการเล่นกีฬาคือคอมพิวเตอร์ เมาส์ หูฟัง และคีย์บอร์ดดีๆ รายได้ของนักกีฬา E-sport เงินรางวัล เงินเดือน การสตรีมมิ่ง และค่าโฆษณาจากสปอนเซอร์ ทักษะที่นักกีฬา E-sport ต้องมี คือทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ การวางแผน ด้านการสื่อสาร ภาษาอังกฤษ จิตวิทยาการแข่งขัน ทักษะการเล่นเกมได้หลากหลายรูปแบบ และการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สำหรับพัฒนาตนเอง นักกีฬา E-sport ต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้ง hard skill เช่น หลักการคิดวิเคราะห์ ความสามารถในการตัดสินใจ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และ soft skill เช่น การเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มีคนเก่งเยอะๆ เพื่อพัฒนาฝีมือตนเอง เห็นไหมครับว่าปัจจุบันอาชีพนักกีฬา E-sport ได้รับความสนใจมาก และมีแนวโน้มเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นโอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพให้กับนักกีฬาที่มีความสามารถในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์อย่างมืออาชีพครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม ขอความกรุณาช่วยตอบแบบสอบถามตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้นมาดังนี้ เพื่อเราจะนำไปพัฒนาในคลิปถัดๆไป และท่านสามารถติดตามศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมนายณัฐพรก่อเกิดวงศ์และรายการ LMI Station ก็จะขอตัวลาไปฝึกเล่นเกมก่อน สวัสดีครับ